น้ำได้นกเขาคือสุข สุขคือรถมันเข้าสู่หาชื่อมัน เจ้ายังถึงใจ ลูกชาย ใจ ทุกคนที่ พูดไปแล้วที่ฉันไม่ต้องพูดใจ ดวงใจ เป็นเรื่องฉันไม่เคย ออกจากปากที่ใจ ที่จากใจ ตรงกัน ไม่เคย ใช่เขา คู่ กัน ชีวันไม่เป็นเรา ที่ ก็ยอมเจ้า ต่อ กัน ที่จะเอาอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลง อยากจะอธิบาย ให้ปากกับใจ ตรงกัน ไม้ไผ่ ใช่เขานกเขาคู่มัน ไม่กัน อ๋อนกกันก็กำลังขันฝากที่ทำรักกันไงเรา ที่เห็นยังเฝ้าหยอกเย้า ต่อกัน ที่จะเอาอย่างนั้นเพียงแค่พัน เดียว คุณครับ
ไม่ได้เผานะคะ ไม่ได้เผาน้องนะคะแต่พี่เขาร้องเพลงเพราะจริงๆอีกสักเพลงไหมคะ น่าเห็นไหมเขายกมือน่ะเห็นไหมป้า ค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะหอมปากหอมคอนะคะแต่ก่อนจะจากกันลงไปข้างล่างนะคะเพื่อไปทักทายกับแขกผู้มีเกียรติก็ให้เจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวเป็นภาพประทับใจสักหน่อยดีไหมคะ ดีไหมคะ ดีไหมคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ หอมก่อนพี่หอมก่อนแล้วนะไม่ให้ อ๋อช่างภาพมาทีเดียว อาช่างภาพมาทีเดียวเลยนะคะภาพประทับใจนะคะ อาจจะบ่าวหอมหน่อยหอมแก้มเจ้าสาวนิดนึงเจ้าสาวเอียงหน่อยไหนเวลาไปถ่ายรูปเลยทำไมเอาเอียงหน่อย ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะเจ้าสาวมีอะไรต่อว่าพี่ไหมให้ต่อว่าแค่ตรงนี้นะลงไปนะห้าม
ค่าตัวไม่ต้องเอาแล้วค่ะ
มาด้วยใจค่ะนะขอบคุณนะคะน้องๆค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเจ้าสาวจะได้ไปทักทายแขกนะคะเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณ